เทคนิคในการเลือกข้อความในเอกสาร Word มีดังนี้นะครับ ถ้าต้องการเลือกข้อความเฉพาะส่วนที่ต้องการให้คลิกตรงจุดที่ต้องการเริ่มต้นก่อน กดปุ่ม Shift บวกลูกศรชี้ซ้าย จะเป็นการเลือกข้อความไปด้านหน้าทีละหนึ่งตัวอักษร แต่ถ้ากดปุ่ม Shift บวกลูกศรชี้ขวา จะเป็นการเลือกข้อความด้านหลังทีละตัวอักษรแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl Shift บวกลูกศรชี้ซ้าย จะเป็นการเลือกข้อความด้านหน้าทีละคำแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl Shift บวกลูกศรชี้ขวา จะเป็นการเลือกข้อความด้านหลังทีละคำแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกในย่อหน้าจะเป็นการเลือกย่อหน้านั้นทั้งหมดแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วคลิกจุดใดจุดหนึ่ง จะเป็นการเลือกข้อความเริ่มต้นจากจุดที่เคอร์เซอร์วางอยู่ไปถึงจุดที่คลิกแบบนี้ หรือแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Shift บวกลูกศรชี้ขึ้น จะเป็นการเลือกข้อความไปด้านหน้าทีละหนึ่งบรรทัดแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Shift บวกลูกศรชี้ลง จะเป็นการเลือกข้อความจากจุดที่เคอร์เซอร์วางอยู่ไปด้านล่างทีละหนึ่งบรรทัดแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl Shift บวกลูกศรชี้ขึ้น จะเป็นการเลือกข้อความจากจุดที่เคอร์เซอร์วางอยู่ไปยังจุดเริ่มต้นของย่อหน้าแบบนี้ กดอีกทีจะเป็นการเลือกย่อหน้าที่อยู่ก่อนหน้าทีละหนึ่งย่อหน้าแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl Shift บวกลูกศรชี้ลง จะเป็นการเลือกข้อความจากจุดที่เคอร์เซอร์วางอยู่ ไปยังจุดสุดท้ายของย่อหน้าแบบนี้ กดอีกทีจะเป็นการเลือกย่อหน้าถัดไปทีละย่อหน้าแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl Shift N จะเป็นการเลือกข้อความเริ่มจากจุดที่เคอร์เซอร์วางอยู่ ไปยังจุดสุดท้ายของหน้าเอกสารแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl Shift Home จะเป็นการเลือกข้อความเริ่มจากจุดที่เคอร์เซอร์วางอยู่ ไปยังจุดเริ่มต้นของหน้าเอกสารแบบนี้ ถ้ากดปุ่ม Ctrl A จะเป็นการเลือกข้อความทั้งหมดในเอกสารแบบนี้ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ